หนูจะมาทำผักมาไลฟ์สดมัดผักช่วยแม่บ่นี่
เยี่ยมพริกนะ
<laughs> เอาเหรอ
มันไลฟ์สดอย่างนี้นี่
อ้าวก็ไลฟ์สดมัดผัก น้องปิมมาเขาเก็บชิวๆอยู่แล้วที่ละกะคุ
จักว่ามันจักโมงแล้ว
อ๋อก็ย่างอยู่ก็ไปเก็บให้ก็ได้
เรากับลูกกับลูกนี่ไง
<laughs> ลูกเก็บเก่งกว่าพ่ออีก
เราลูก
พ่อหนูอยากเป็นเบบีแม่
หนูอยากเป็นเบบีแล้ว
พ่ออยากเห็นหนูสิ พ่ออยากเห็นสีฟ้าหมอ พ่ออยากเห็นสีฟ้าหมอ
พ่อก็เว้านำหนูหน่อย
เป็นฝนให้
อืมให้ตีหนูจะเป็นมือหนูจะตีเคาะเครื่องดนตรีให้แม่บ่ หนูจะเล่นเครื่องเป่าหรือตีเล่นเครื่องตี
เป็นอยากเล่นกีตาร์
อยากเล่นกีตาร์โอเค เรียนพิเศษกีตาร์บ่ ตีกลองบ่ได้ติแม่ชอบ แม่ชอบคนตีกลองนะ โดยเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงตีกลองมันเท่มากเลยเดะ
หนูเอาฝาหมอมทำไม หนูจะ พ่อหนูเอาไปจาน
โอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งหมดลูกหมดสิกัดนั่นมีหมดนั่น เบิ่งดูอยู่มือนี่บ่
แบบ บูบู
หมดเลยหมดมันสิกัดมือเด้อ อืมช้อนตักโอเค
น้องปิ่มร้องเพลงให้แม่ฟังได้บ่
หมดถ้วยเลย ก็จะจับ ฉันไม่ออกมา
หือ
ชอบกินแบบนี้ป่ะแม่
กินแบบไหนคะลูก
ตาไข่แบบนี้
อ้าว คือตีกลองม่วนแท้ บะล่องป่องแป่งแท้ หือ มัดผักอยู่ก็ม่วนบัดนี้ สรุปว่าวันนี้สั่งพริกกิโลหนึ่งนี่จะขายบ่เกาะ
พ่อปะ ไปเก็บพริกกัน
<laughs> พ่อปะ ไปเก็บพริกกันพ่อ
ไม่มี
วันนี้ใจดีกับไก่บ่นี่ เอานี่ไปให้ไก่กินได้บ่ ส่ำนี้ได้บ่สิบบาทนี่
ทำ
โอ้มันหลายๆคนเนาะ
เอา เอาออกอีกติซั้น ก็ว่ามันหลายเนาะ
ถ้าเดินไปใกล้มันอ่ะมันจะวิ่ง วิ่งหนีหนูเลยอ่ะ
สิบบาทซื้อบ่ค่ะส่ำนี้
มันอะไรไหมลูก
จักร
สิบหนึ่ง
จ้าเอานี่มันหลังด้วยนะ ไปบ้างสิ
กะต่าแม่อยู่พี้เดะพ่อ
ไป
ไปเก็บพริกกันบ่ วะ
ไปเก็บพริกกันพ่อ พ่อทำหน้าให้มันมีความสุขสิหนู พ่อทำหน้าบ่มีความสุขเลยจะไปเก็บพริกกับหนูน่ะ บอกพ่อทำหน้าให้มีความสุขสิ
อ่ะ
มัดผักส่งค่ะ วันนี้มีรายการสั่งผักจากสวนนะคะ เราก็เลยต้องมัดผักส่ง สิบบาทเด้อค่ะนี่ สิบบาท